โอ้จอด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 เดิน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  มะเดื่อเนิน 2ครับ CRF โอ้จอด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 
มันลื่นพี่
เอามามามา ดอกดินครับ โอ้โห ตัวเดียวบานครับ พญาโกศลครับ พญาโก โอ้โห เอาไปไป โอ้โห ไป มาแล้วครับ ช่างปาล์มครับช่างปาล์ม เร่งอีกครับเร่งอีกได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่
ทำไมรถ
ยังได้อยู่
ไม่มีแรงเลยวะ
รถไม่มีแรงแล้ว
รถไม่มีแรงเลยเฮ้ย
รถไม่มีแรงวันนี้
รถนอนน้อย
เอาไปเอาไป ได้ได้ได้ ได้ได้ ได้โอ้ยโอ้ย ได้ครับได้
รถก็มีแห้ง
รถบ่มีน้ำมัน สตาร์ทเท้าอีกครับ สตาร์ทมือคาเกียร์ไม่ได้
แต่ว่าคันเกียร์มัน
เอา เอา ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ได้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 โอ้โห นี่เป็นไงครับ เห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว มาครับมาครับ โจโอ้โหแรลลี่ตัวโหด โอ้ยสุดยอดครับสุด
ต่อไปต่อต่อ
ได้อีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ได้ยังไว้ยังไว้ ยัง เดิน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 
ไปดึงล้อช่วยดึงล้อดีกว่า
ไปดึงล้อหน่อยพี่
เดี๋ยว แรลลี่นอนอยู่
เดี๋ยวดึงล้อหน่อย
แรลลี่นอนอยู่
เดี๋ยวพักเหนื่อยนะ
เดี๋ยวให้หายเหนื่อยก่อน
กดหน้าไว้ไม่ให้มันลอยไปได้
เหยียบเบรก โจ๊กดาวจะขึ้นดับคาเขาเหยียบไปหลังไว้ มาแล้วก็เปิดปุ๊บก็ปล่อยพ่อบอกเลย ปล่อยคาพ่อปล่อยเบรกหลังออก
ตกลงนะหายใจไม่ออก
ขึ้นเนี่ยเกียร์สองก็ได้ค่อยๆตึ๊กตึ๊กขึ้นไปก็ได้ค่อยๆเดินคันเร่งอ่ะปิดแรงอย่าเบรกหลังไว้ ขาไม่ถึงที่กลัว
เดี๋ยว
กำเบรกหน้าไว้กัน
เดี๋ยวค่อยกดหน้าไว้ค่อยกดหน้าดึงหน้าไว้
ดึง ล้อหน้าไปก่อน
จะไหลแล้วติดเครื่องเลย
ได้ไหม
นะไปเลย
โอ้
อย่าลงรถดิเราลงรถว่ารถมันไหลมันเอาไม่อยู่นั่งเอา
ไอ้โจ้ขึ้นเลยขึ้นคล่อมเลย ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวประคองรถไว้ไม่ลง
ยกล้อไปให้ผมตรงนี้
คล่อมเลยคล่อมเลย
แล้วเล่นไหนเล่นมาเล่นนี่เลย
นี่เลยขึ้นไปเลยไปเดี๋ยวกดหน้าแล้วก็กดหน้าแล้วก็นี่ไว้แล้วก็ดึงล้อไว้หน้าไม่ลอยหรอก ไป รถละ
เดี๋ยว
ล็อก
ไปไปไป
ทางนี้เลยซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลย
โยกขึ้นไปเลย
ซ้ายไปซ้ายไป
เบิ้ลตัดครับเบิ้ลตัด มาแล้วครับช่างท็อปอ๋อไม่ใช่ครับ ช่างน้อย
อย่างน้อยรับ
แวะทักทายอีกแล้ว
คนตกรถ
เดี๋ยวพักเลยนะ มาลากดีกว่าลากขึ้นเลยดีกว่า
ตามมียังอีกมึงยังอีก
ยังไม่มาอีก
ช่างน้อย
โอ้ย
นายเหรอ
เดี๋ยวคล่อมแล้วก็ช่วยดึงกันผมพักนะ ขอพักนะเนี่ยได้เดี๋ยวคล่อมแล้วก็ กดหน้าไว้หน่อยไม่ให้หน้ามันลอยไปได้
บอกดี หินน้ำแดงนั่นจำได้เลย
มาช่วยหน่อยช่วยมา ไปหน่อยเดียว
โอ้ยพี่โกดับสวิตกัน
เดี๋ยวเราก็
ได้ได้อยู่ ไปร่วมกัน
พี่โดนด้านหลัง
มาเดินคันเร่งเบาๆก่อนน่ะ ฟรีมันพื้น แล้วสวยแล้วไป
เลย
งั้นแล้วได้แล้ว
เอาตัวช่วยพี่ บอกได้นะ ไป ได้แล้ว
มา
มา
มาแล้วครับช่างท็อปครับ นี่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 ดูซะก่อนนี่ ถือเอาละตรงนั้นแหละ
ช่วยนะไม่ช่วยนะ
เทคเลยเทคเลย
ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วยเจ้าถิ่นห้ามช่วยกัน
ขาหินขาหินขาหินอยู่ เอาหินหนุน ได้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  อีกนิดนึง นั่นแหละนั่นแหละ โอ้มาอีกแล้วครับช่างเทินครับ ชืบ เอาล่อง เฮ้ย หลบก่อนครับ โอ้ไปดูไป นะครับท่าน
เฮ้ยเวฟมาแล้วเว้ย
โอเคครับเว็บบังลมโอเพ่นครับ
อะไรกี่มันให้แรงไอ้รถอ่ะ
ขาดคุ้มยากชิบหายเลย
โอ้ยเปลี่ยนมาใหม่เลยนะ
ไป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 
ได้เว้ย จะสุดอยู่แล้วยกอะไร ดัน
มาหมดยังหมดยัง
เอาหมุนหมุนหมุนมา
หมดแล้วครับ
เหลือ
<laughs> หมดแล้วครับ
ยัง
แข่งรถไปเปล่าเนี่ย ทางไอ้ดีก็มีก็ไม่ไปกัน
ไม่ได้ไม่ได้ถอยแม่
ขวาไว้เอียงขวาไว้
ไม่ได้หรอก ต้องถอย ต้องถอยแหละดูท่าแล้ว YZF ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ย กระจาย ต้องพิษครับต้องพิษ ข้ามคนละ สุดกระชากลากถูครับ โอ้ยโอ้ย ได้ ต้องจูงเอาละ มันเบานะ
ขึ้นหลังติดก็